ตอนนี้พี่อยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับ มาวิ่งทริปนะครับมาวิ่งทริปแล้วก็จบทริปไปได้ดีๆ ก็ไม่ต้องถามว่าใครแบบ number one นะ ออกปั๊มก็แดกแล้วอะไรประมาณนี้ก็คันนี้นะครับบักเถิกนะครับ บ้านพี่มันไม่ค่อยมีสนามนะครับ แล้วพี่เดินทางมาสนามทีนึงแม่งโคตรไกลเลยไหนๆก็ไหนๆนะเดี๋ยววันนี้เราขี่รถไปเล่นวัดตะโกกันดีกว่าก็ไม่รู้ว่าไกลหรือเปล่าก็เดี๋ยวพากันไป ก็พี่มาเล่ไล่รถอยู่เส้นบ้านสุดนะครับ ถ้าใครรู้จักดีเส้นอยุธยาสุพรรณบุรีนะวิ่งอยู่ประมาณ154 155นะคันนี้นะ โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปกันทุกท่านเลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะจ๊ะสจนัมเบอร์วันหรือ อินฟินิตี้แบงค์ นั่นเองนะจ๊ะก็วันนี้เรามาอยู่ที่ รีสอร์ท18ไร่ใกล้เขาเลียงซานของพี่อีกแล้วครับน้องๆคือแบบว่าพี่ก็แบบว่าเป็นคนรวยสุลต่านแถวนี้พี่มาซื้อที่ไว้อะ ไม่ได้แอคครับตอนนี้พี่อยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับก็วันนี้มาวิ่งทริปนะครับมาวิ่งทริปแล้วก็จบทริปไปได้ดีๆ ก็ไม่ต้องถามว่าใครแบบ number one นะก็ไม่ต้องถามก็แค่แบบว่าออกปั๊มก็แดกแล้วอะไรประมาณนี้ก็คันนี้นะครับบักเถิกนะครับนี่ครับ โอ้โหเป็นไงครับ57ล้างเดิมนะครับ ก็เรามีกล้อง GoPro ติดตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าเวลาพี่แบบว่าไปทริปหรือไปหมอบถ้าวันไหนที่พี่ไม่ใส่หมวกนะครับพี่ก็จะถ่ายกล้อง GoPro นี้แทนเป็นมุม360เลยนะครับแต่ก็ ไม่สามารถเอามาลงให้น้องๆดูได้นะครับแต่ถ้าน้องๆอยากดูจริงๆนะบวก1ไว้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาลงให้ดูนะครับก็สำหรับพี่นะครับพี่ไปสนามไม่ค่อยเป็นนะครับโอ้ยจะชนนกแต่ถ้าให้ไปทริปอะโอเคพอได้นะครับทำไมถึงไม่เข้าสนามน้องๆแม่งถามกันเยอะมากครับพี่แบงค์ไม่ทำรถในสนามไม่เล่นในสนามเพราะว่าบ้านพี่มันไม่ค่อยมีสนามนะครับแล้วพี่เดินทางมาสนามทีนึงแม่งโคตรไกลเลย400โลค่าใช้จ่ายก็เยอะนะครับถ้าพี่มีสปอนเซอร์หรือมีคน support ให้เข้าสนามโอเคพี่พร้อมไปนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าแต่พี่ไม่มีพี่ก็ไม่รู้พี่จะไปทำเหี้ยอะไรในเมื่อน้องๆหนูๆก็ขับรถกันอยู่ข้างทางตามบ้านอยู่แล้วใช่ไหมพี่ก็แบบกูขี่รถกับเพื่อนกับฝูงดีกว่าปะผมเป็นคนที่ความคิดแตกต่างนะ
Okay.
เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องติดตามผมนะครับถ้าใครที่ชอบก็ขอบพระคุณมากๆด้วยนะครับเพราะว่าคือจะให้ไปสนามอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เนาะบางทีผมโดนเด็กถาโถมมาเรื่องเข้าสนามนะครับแต่ถ้าถามว่าแข่งรถเดิมพงเดิมพันเนี่ยก็แข่งในสนามนั่นแหละเราก็แข่งให้มันถูกต้องแต่นี่ก็คือเราแค่แบบขับรถออกทริปอย่างเงี้ยในสนามมีวัดตะโกไหมอะไรเงี้ยอ่ะไหนๆก็ไหนๆนะเดี๋ยววันนี้เราขี่รถไปเล่นวัดตะโกกันดีกว่าก็ไม่รู้ว่าไกลหรือเปล่าก็เดี๋ยวพากันไปนะครับตอนนี้อยู่ที่คลองน้ำแถวไหนก็ไม่รู้นะครับผมคือรถพี่แม่งแรงจัดว่ะคือกอเขาเรียกนิดเดียวรถจะไปอ่ะคือมันจะไปให้ได้คือมันแรงจัดอ่ะ ไม่ได้แอกก็พี่มาเล่ไล่รถอยู่เส้นบ้านสุดนะครับถ้าใครรู้จักดีเส้นอยุธยาสุพรรณบุรีนะวิ่งอยู่ประมาณ154 155นะคันนี้นะ ประมาณนี้นะถ้าวิ่งอยู่บ้านเราก็159 160อยู่นี่แม่งแข็งกว่าไหมอ่ะไม่รู้นะเพราะว่าอยู่บ้านเราเราขับเองอยู่นี่เด็กขับไงขับดีกว่าเวลาออกตรงออกตัวอะไรเงี้ยเดี๋ยวจอดออกตัวข้างรอบนะเอ้ยใจเย็นไอ้สอง ครับเดี๋ยวเราไปขี่รถเล่นวัดตะโก ชิวๆหน่อยพาไปชมวัดหน่อยเดี๋ยวพาเปิดกล้อง360องศาชมกล้องเลยนะใน360องศาตอนนี้แม่งเชื่อว่ามีแต่คลิปแบบแว้นรถอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดู เนี่ยถ้าทุกคนมองเห็นนะ เดี๋ยวนะมาแล้ว โฟโต้ไม่ใช่ดิงั้นโหมดเหี้ยอะไรเนี่ยไม่ใช่เนี่ย คลิปแว้นรถล้วนๆนะคลิปไปทริปล้วนๆนะครับผมถ้าอยากดูก็บอกกันได้แล้วตัดลงให้ดูนะเพราะตอนนี้พี่เอาไว้ในโทรศัพท์นะครับค่อนข้างที่จะเยอะมากพอสมควรประมาณโอ้20 25คลิป30คลิปได้มั้งนะครับสำหรับแนวทาง57นะครับที่จะมาแนะนำน้องๆนะแนวทาง57นะครับก็อย่างนี้ถ้าน้องๆเรามี57ไม่ว่าจะเป็นคาบูหรือหัวฉีดใช่ปะเอาง่ายๆถ้าเป็นหัวฉีดอะต้องทำข้อเหวี่ยงด้วยชักศูนย์ก็ตามต้องทำข้อเหวี่ยงมันถึงจะแรงครับแต่ถ้าเป็นหัวฉีดไม่ต้องทำข้อเหวี่ยงนะครับเพราะถ้าทำแล้วไม่แรงนะครับใช้เป็นข้อเดิมๆเลยครับถ้าเป็นหัวฉีดก็ใช้เป็นข้อแบบคือไม่ต้องเจาะเดิมๆอ่ะ ไม่ต้องเจาะสลักไม่ต้องแต่งอะไรทั้งนั้นเดิมๆไม่ต้องถ่วงนะครับก็วิ่งได้นะครับใช้ข้อเดิมๆทำเลย แล้วก็ลูกสูบที่ใช้นะครับแล้วแต่ชอบนะครับก็จะมีแนะนำเป็นลูกไมตอนกับลูก LHK นะครับแต่ก็อยู่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่น้องๆอยากใช้หัวลูกด้วยนะครับแต่ว่าน้องๆก็ไม่มีเครื่องกลึงน้องๆก็ต้องเอาลูกที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยไปวัดกับฝาที่ยังไม่ใส่ประเก็นนะครับเพราะเราใส่ประเก็นตีนเสื้อแค่แผ่นเดียวนะแล้วไม่ต้องใส่ประเก็นแล้วก็ใส่ฝาเข้าไปปั๊บแล้วก็ลูกไว้ก่อนนะลูกมันก็จะโผล่มาแล้วเราปากกาขีดไว้พอปากกาขีดไว้เสร็จปั๊บเราก็ส่งไปให้โรงกลึงทำให้โรงกลึงทำอยากได้ยอดเท่านี้ฐานเท่านี้องศาเท่านี้หลบวาล์วเท่านี้ก็ถือฝาไปด้วยพร้อมแคมประมาณนั้นถ้าอยากได้แรงๆก็แนะนำของช่างสันบางไทรจัดได้เลยแล้วของช่างสันแรงนะเฮ้ย เฮ้ย เอากูเปล่า มาดิ <laughs> ไอ้เหี้ยยักษ์มาโคดูเดี๋ยวให้มันพาไปวัดตะโกดีกว่าไม่รู้วัดตะโกไปทางไหนนะหลวงพ่อรวยนะครับก็พอดีพี่ก็ใส่อยู่เต็มคอเลยเพราะพี่เป็นวัยรุ่นทรงส่องนะครับผม <laughs> ส่องพระนะ <laughs> นี่ก็อย่างที่บอกนะนั่นแหละก็แล้วแต่องศาที่เราชอบนะจ๊ะจอดออกกับกูไปสัตว์ จอดออกว่าเอา มาดิ หมดโค้งไอ้เหี้ยแหมมันไส้แม่งเหลือเกินว่ะคนดูเดี๋ยวเอากับแม่งข้างหน่อยวะไอ้เหี้ย แม่งห้าวเหลือเกินว่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกูเริ่มจะไม่ไหวละแม่งมากวนตีนอยู่ตลอดเลยนี่เส้นนี้เลยเส้นนี้เลยจอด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 เลย เบียร์ เอาไอ้เหี้ยแม่งออกก่อนนะคนดู อย่างเหี้ยเลยสัตว์โอ้ยเหี้ยแพ้รถตู้แล้วแบบต้องแบบแพ้ต้องกลัวแพ้มอไซค์เหรอวะมึงกลัวแพ้มอไซค์เหรอวะไอ้ยักษ์มึงไม่ค่อยกระจอกอะคนดูเหี้ยกระจอกเกิน เอาใหม่เอาใหม่ รถตู้แข่งกับมอไซค์เหี้ยรถตู้ไหลออกก่อนโอ้ตายแล้ว บ้าไปแล้วเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ มึงยังไม่บีบแต่เลยแต่กูไม่ดังไอ้ควาย รอรถไปก่อน รอรถไปก่อน มึงกระจอกอ่ะไอ้ยักษ์มันไม่ไหวหรอกคนดูเชื่อผม ไปแล้วจ้า ไปแล้ว โอ้โหแรงจัดคนดู แรงจัด แรงจัด ลึกจัด ลึกจัดโอ้ยเหี้ยทางโค้งละ ใช่ไหม ลึกจัดหงาแอกหรือเปล่าไอ้ยักษ์อยู่ไหนโอ้หายไปเลยอะครับรถตุ้มมงน้อยแพ้ว my god ซื้อไม่ไหวว่ะคนดู เดี๋ยวเรามาก่อนขิงแม่งเลยสัตว์รถพี่วิ่งแค่150G เองถ้าขับเองนะโลนึงไม่ถึงได้บางที148 149ด้วยแล้วแต่ทางนะขึ้นเนินก็ไม่ถึงอะ เขาก็จอก <laughs> ไปครับคนดูก็เดี๋ยวไปต่อที่วัดตะโกเลยดีกว่านะครับผมไป โอ้ตรงนี้ก็เป็นถนนหลักแล้วนะครับแถวนี้มันรถแม่ง ทางวิ่งแม่งโคตรน่าวิ่งอ่ะดูเถอะทางโคตรยาวอ่ะ มันก็ดีอ่ะถ้าทางมันยาวขนาดนี้ได้มันก็ดีอ่ะพูดถึงอ่ะถูกปะล่ะเพราะว่ามันมีทางให้ลองรถมีทางให้ขับรถเล่นไงอย่างเราอยู่นู่นเราไม่มีไง เพราะว่ามันมีแต่ถนนแบบเป็นในเมืองเลยแล้วถ้าเป็นทางเลี่ยงเงี้ยมันก็รถเยอะอีกต่างหากนะครับเราไม่ค่อยมีทางขี่รถแต่ว่าแถวเนี้ยบอกเลยว่าที่ขี่รถเยอะมากครับผมประมาณนั้น เอาไอ้ยักษ์ ไปแล้วจ้า ยักษ์โดนแดก โดนแดกไปแล้วยักษ์ ไปแล้วกูแดกแม่งกระจุยกระจายแล้วจ้า ไปแล้วจ้า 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 ไปแล้วจ้ารอบหมื่นกว่าแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ไม่ไหวอะคนดู ไม่ไหวอะครับไม่ได้แอคอาร์สมาร์ทด็อกแบ็กอะไรอยู่ละ มันไม่ไหวอะมันคืออะไรหรอ โคตรไกลอะคนดูครับ โอ้ยไม่ถึงสักทีตัดมาไปภาพวัดตะโกเลยดีกว่าไป ถึงแล้ววัดตะโก ถูกวัดไหมนี่น่าจะถูกนะครับโอเคครับโอ้เพิ่งตื่นเนี่ยมีของกินเยอะไปหมดเลยเดี๋ยวแวะกินข้าวกันก่อนดีกว่านะฮะเราก็หิวข้าวเหมือนกันนะกินข้าวก่อนดีไหมหรือไปวัดก่อนเลยจริงๆไปวัดก่อนเลยก็ได้เนอะแล้วค่อยออกมากินน้องๆจะได้ไปดูบรรยากาศวัดนะเพราะบางคนเคยได้ยินในชื่อหลวงพ่อรวยวัดตะโกแต่ไม่เคยเห็นนะก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับแต่ว่าลึกน่าจะลึกอยู่นะคนดู ว่าจากปากทางเข้ามาเห็นเขาบอกว่าน่าจะประมาณเกือบ10 โลได้นะครับ เกือบ10 โลก็จะลึกๆหน่อยอ่ะก็ ไปกันเลย นี่ก็มีแต่เขียนว่าสถานที่จอดรถเต็มไปหมดเลยก็ถือว่าน่าจะถึงแล้วละมั้งน่าจะแถวนี้แหละผมว่านะน่าจะใช่โอ้ชัดเลย นี่เลยข้ามสะพานว่าไปวัดหลวงพ่อโอ้ใหญ่ชัดเจนเลยใหญ่มากใหญ่มาก เข้าทางไหนวะยักษ์เดี๋ยวไปจอดรถก่อนโอเคให้ยักษ์ไปจอดรถก่อนโอเค เราก็ไปจอดรถแล้วกันแล้วเดี๋ยวพาเดินเข้าไปชมวิวสวยๆนะครับบรรยากาศวัดนี้ข้างๆก็มีแบบสนามหญ้าบอลเทียมสนามบอลหญ้าเทียม เย็ดสุดเหมือนกันวะ เดี๋ยวเรา ลานจอดรถไหนอะมึงไปทางไหนเนี่ยลานจอดรถอ๋อลานจอดรถอยู่ตรงนี้อ๋อเราต้องมาจอดรถตรงนี้เราก็เดินไปโอ้ my god โอ้ my god แสดงว่าสุดจัดนะครับผมโอ้ที่จอดรถเพียบเลยนี่ไงโอ้โหวัดตะโกโอ้โห สุดจัด เชดโดโคลามัดโอ้รถเยอะเนี่ยขนาดเช้าๆเนี่ยเยอะมากคนดูอ๋อแล้วเขามีรถเครื่องอันนี้พาเข้าไป อ๋อโอเคเกรดโอเคเกรด เข้าใจละก็เดี๋ยวเราจอดรถไว้แถวนี้ก็ได้ครับ แล้วพาไปดูบรรยากาศในวัดเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไป